สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนายไพ่3ใบอีกเช่นเคยนะคะ กับ 3 กองและหัวข้อที่มีชื่อว่า ข้อความด่วนจากเขา กองที่ 1 สีเขียวกองที่ 2 สีชมพูกองที่ 3 สีน้ำเงินนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเขาเลยค่ะ เดี๋ยวขอไปกองที่ 1 นะคะ สีเขียว มาดูกันว่า ข้อความด่วนจากเขามีอะไรบ้าง เขามีบางสิ่งบางอย่างที่จะมา offer นะคะ หรือว่ามีการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะยื่นมาให้กับเรา หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเซอร์ไพรส์เราได้ด้วยเช่นกันค่ะ อาจจะเป็นสิ่งของเงิน หรือว่าข้อความอะไรบางอย่างนะคะ <laughs> อย่างที่พูดไปนะคะ อาจจะเป็นข้อความหรือว่าคนที่ติดต่อกันแดนไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ หรือว่าคนที่อยู่แดนไกลกับเรานั่นเองนะคะ มาด้วยความรักความยินดี ความแบบอยากดูแล เขาพร้อม support และเปย์เราค่ะ กองที่ 2 สีชมพู เรามาดูกันว่า เขามีข้อความด่วนอยากจะบอกอะไรบ้าง เขาเจ็บปวดมากนะในตอนนี้ เขาเศร้าเสียใจมาก เหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ เขาหักโหม เขาใช้ชีวิตแบบหักโหมมากในการใช้ชีวิต อย่างเช่นการทำงานทำเงินของเขา เขาลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเสียเงินก้อนไป อะไรก็ได้ที่เป็นการเสียเงินก้อนใหญ่ นะคะ เขาไม่อยากมาเผชิญหน้า เขาเสียใจ ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ในเวลานี้ หรือว่าให้ความสำคัญกับความรักได้ ดังนั้นเขาขออยู่ในมุมของเขาก่อน ขอไปสะสางหรือว่าไปเคลียร์ เขาไม่ได้บอกแต่ไพ่บอกมาแบบนี้ แต่ดาบนะคะ กองที่ 3 สีน้ำเงินค่ะ ข้อความด่วนจากเขาอยากบอกอะไร เขาดื้อนะ รับไหวไหม ไหวไหมหนู เขาอยากลองกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะ เขาเป็นนัก fighter มากๆเลย ดังนั้นเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือ เพราะว่าเขามั่นคงกับเรามาก เขามีความมั่นคงทางจิตใจ แต่ไม่ได้มั่นคงทางอารมณ์ ดังนั้นคนนี้จะอายุน้อยกว่า หรือมีพลังงานมีวุฒิภาวะที่เด็กกว่านะคะ ต้องปรับอารมณ์กับเขากับคนนี้อย่างมากเลยเนาะ ต้องไฟกับเขาพอสมควร ไฟในที่นี้คือไฟทั้งแบบ ความสัมพันธ์แล้วก็คำพูดได้ด้วย หรืออารมณ์ของเขานั่นเอง ต้องตามให้ทันค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย